สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆ จากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ
มาในคลิปนี้เราขอเน้นเนื้อหาจากในอนิเมะกันบ้าง ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าโปเกมอนคู่หูตัวทีเด็ดของซาโตชิก็คือปิกาจู เจ้าหนูสายฟ้าสุดแกร่งที่ได้ต่อสู้เคียงข้างกันมาจนได้เป็นแชมป์โลก แต่ถ้าเราลองนึกดูว่าในทีมของซาโตชิมีโปเกมอนเทพตำนานมายาล่ะครับ มันจะเป็นยังไง เขาจะสามารถกวาดทุกแชมป์ได้เลยหรือเปล่า ซึ่งก็มีโปเกมอนเทพหลายตัวเลยนะครับที่ได้ผ่านหูผ่านตา หรือตีซี้สนิทสนม มีโอกาสใกล้เคียงที่จะจับหรือร่วมผจญภัยกันมา จนอาจจะคิดไปว่ามันคือโปเกมอนของซาโตชิเลยด้วยซ้ำแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่นะสิครับ เพราะว่าจากในข้อมูลเชื่อไหมครับว่าโปเกมอนเหล่านี้ไม่เคยเข้าไปอยู่ในมอนสเตอร์บอลของพิชิเราเลยสักครั้ง จึงไม่นับเป็นโปเกมอนของพิชินั่นเอง เราก็เลยรวบรวมโปเกมอนเหล่านี้มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันว่าจะมีตัวไหนบ้าง ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย เราไปดูม่อนเทพตัวแรกที่นึกว่าเป็นม่อนของซาโตชิกันครับ ตัวที่ 1 ซุยคุนชื่อญี่ปุ่นซุยคุนโปเกมอนออโรราประเภทน้ำเป็นโปเกมอนเทพรองหรือ Sub Legendary โปเกมอนใน gen ที่ 2 มันสามารถเดินบนน้ำได้ และมีพลังในการทำให้น้ำหรือแม่น้ำที่สกปรกกลับมาใสบริสุทธิ์ได้โดยการสัมผัสเพียงครั้งเดียว มันเป็นโปเกมอนที่ใจเย็นสงบนิ่งและอ่อนโยน ซุยคุนเปิดตัวครั้งแรกในตอน Don't Touch That Delay Pokemon Original Series EP ที่ 117 โดยในตอนนี้ซาโตชิและเพื่อนๆกำลังเดินทางผ่านป่าที่มีหมอกลงหนาจัดแต่แล้วโทเกปี้ของคาซึมิก็ได้กระโดดหนีแล้วเดินหน้าตรงไปโดยมีปิกาจูวิ่งตามไปติดๆซาโตชิจึงรีบตามปิกาจูไปแล้วทันใดนั้น เขาก็ได้พบกับโปเกมอนเรืองแสงสีฟ้าตัวหนึ่งอยู่บนแท่นหินกลางแม่น้ำแต่ได้เจอหน้ากันแค่ไม่กี่วิเจ้าโปเกมอนตัวนี้ก็ได้กระโดดหนีหายไปซาโตชิรู้สึกตื่นเต้นกับโปเกมอนที่เขาไม่เคยเห็นตัวนี้มาก เขาจึงรีบตามไปเพื่อที่จะจับมัน แต่แล้วก็ต้องไถลตกพื้นไป ก็ถ้ามันโผล่มาแค่นี้ซุยคุนก็คงไม่มาติด list ของเราหรอกครับ เพราะตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่ตอนแรกที่มันปรากฏตัวออกมาเท่านั้น ซึ่งเราจะได้เห็นซุยคุนเต็มๆใน The Movie Celebi The Voice of the Forest จากในตอนนี้ในขณะที่พวกซาโตชิอยู่บนเรือข้ามฟากพวกเขาได้หันไปเห็นซุยคุนจากในป่า แต่แค่เพียงแวบเดียวมันก็วิ่งหนีไป และนี่ก็เพียงแค่ต้นเรื่องเรียกน้ำย่อย ฉากที่พิชิได้เข้าถึงตัวซุยคุนแบบเต็มๆ จะไปช่วงไคลแม็กซ์ครับ ซึ่งทั้งซาโตชิและยูกินาริก็ได้ขึ้นไปขี่อยู่บนหลังของซุยคุนร่วมกันต่อสู้กับ Iron Mask Marauder ผู้ชั่วร้าย ก็ทั้งให้ขี่หลังพูดคุยและร่วมกันโจมตีขนาดนี้ ถ้าเราข้ามฉากแรกๆ โดยไม่รู้ความเป็นมา แล้วได้มาเห็นฉากนี้เลย เห็นซาโตชิขี่อยู่บนหลังของซุยคุน แล้วมันก็โจมตีด้วยท่า Bubble Beam แบบนี้ ก็อาจจะคิดไปว่ามันเป็นโปเกมอนของซาโตชิก็ได้ละมั้งครับ หรือไม่งั้นซาโตชิก็น่าจะพยายามจับมันซะหน่อยนะครับ โอกาสมาขนาดนี้แล้ว แต่ถ้าพิชิของเรามีเทพติดทีมตั้งในช่วงแรกๆของซีรีส์ มันก็อาจจะทำให้เขาเก่งเกินไป พิชิของเราก็เลยทำได้แค่โบกมือลา ปล่อยให้ซุยคุนที่ร่วมกันต่อสู้หลุดลอยไป ตัวที่2โฮโอ ชื่อญี่ปุ่นโฮโอ โปเกมอนสีรุ้งประเภทไฟบิน เป็นโปเกมอนเทพหลักใน gen ที่2โฮโอถือว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้า มีพลังในการชุบชีวิตเนื่องจากหอคอยที่โฮโอเคยอาศัยอยู่ถูกไฟไหม้จึงทำให้มันโบยบินไปบนท้องฟ้าทั่วโลกเพื่อค้นหาเทรนเนอร์ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และพี่ชิของเราก็ได้เจอโฮโอตั้งแต่ตอนแรกของซีรีส์โปเกมอนเลยครับโดยซาโตชิกำลังนอนทำซึ้งกับปิกาจูอยู่เพราะพวกเขาก็เพิ่งจะเข้ากันได้แล้วในตอนนั้นเองก็มีโปเกมอนนกยักษ์ปริศนาตัวสีทองบินผ่านมาเหนือพวกเขาโดยมีแสงระยิบระยับจากลำตัวมันดูสง่างามซาโตชินั่งอึ้งด้วยความงงขนาดโปเกเด็กซ์เองยังไม่มีข้อมูลเลยครับจากที่ได้เจอโฮโอในตอนแรกเขาก็ได้เห็นโฮโออีกครั้งในตอนที่ซาโตชิได้แยกทางกับเพื่อนๆโฮโอก็ได้บินผ่านมาให้ซาโตชิได้เห็นเหมือนในตอนแรกแต่ถ้าจากซีรีส์หลักมันก็ไม่ได้มีความใกล้ชิดสนิทสนมหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะมีโอกาสจับได้เลยนะครับก็แค่เห็นมันบินผ่านไปเท่านั้นแต่จะต้องเป็นใน The Movie ตอน Pokemon I Choose You เรื่องของซาโตชิและโฮโอก็จะมีความเป็นไปได้มากขึ้นโดยในตอนแรกที่ซาโตชิกำลังนอนซึ้งกับปิกาจูก็จะเหมือนกับในซีรีส์เลยครับแต่ฉากที่โฮโอบินผ่านมาก็จะต่างออกไปโดยโฮโอจากใน The Movie จะเป็นสีรุ้งปกติไม่ทองแบบในซีรีส์แล้วพอโฮโอบินผ่านไปมันก็ได้ทิ้งขนสีรุ้งไว้ให้กับซาโตชิด้วยแล้วซาโตชิก็ได้บอกกับปิกาจูว่าสักวันเขาจะต้องไป battle กับโปเกมอนตัวนั้นให้ได้แล้วในช่วงท้ายของตอนนี้ซาโตชิก็ได้ใช้ขนสีรุ้งทำให้เกิดสายรุ้งขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วจากนั้นโฮโอก็โผล่มาแล้วมันก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าซาโตชิและพี่ชิของเราที่ตั้งใจจะท้าสู้กับโฮโอมาตั้งแต่ตอนแรกมีหรือครับที่เขาจะพลาดโอกาสแบบนี้เขาก็ต้องท้าโฮโอ battle สิครับโดยซาโตชิก็ได้เลือกปิกาจูออกมาต่อสู้ซึ่งปิกาจูของซาโตชิก็สู้ได้ดีเลยครับพลังไฟฟ้าของมันสูสีกับท่า Sacred Fire ของโฮโอเลยทีเดียวแล้วฉากก็ตัดไปซาโตชิพาปิกาจูไปรักษาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ซึ่งก็ไม่มีอะไรบอกได้ชัดเจนเลยว่าผลการ battle นั้นเป็นยังไงใครชนะแต่ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มของทั้งซาโตชิและปิกาจูมันก็ชวนคิดไปได้ทั้งสองแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้แต่ก็ดีใจที่ได้ battle หรือชนะแล้วจับโฮโอได้ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ของการที่ชิจะจับเทพได้แทบจะเป็นศูนย์แต่ในเมื่อเขาสู้ได้ขนาดนี้มันก็ต้องมีชวนให้คิดไปแหละครับว่าถ้าพี่ชิของเราสู้ชนะได้จริงๆเขาก็น่าจะจับมันไว้ด้วยคงจะสนุกน่าดูถ้าตัวต่อไปตัวที่ 3 เจ้าตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนเทพหลักใน gen ที่ 2 อีกตัวนะครับมันมีชื่อว่าลูเกียชื่อญี่ปุ่นลูเกียโปเกมอนดำน้ำประเภทพลังจิตบินมันเป็นหัวหน้าของเหล่านกเทพทั้ง 3 ตัวใน gen ที่ 1 เป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลมันมีความสามารถในการควบคุมสภาพอากาศถ้าเป็นจากใน Original Series ลูเกียจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอน Around the Whirlpool EP ที่ 210 ในตอนนี้พวกซาโตชิถูกโยนลงเรือที่มีกระแสน้ำวนล้อมรอบกำลังจะถูกน้ำวนดูดพวกเขาเข้าไปแต่แล้วก็ได้มีโปเกมอนลึกลับขนาดใหญ่จากใต้ทะเลช่วยพวกซาโตชิเอาไว้ให้รอดปลอดภัยก็เหมือนเดิมครับการเปิดตัวครั้งแรกของพวกมอนเทพก็มักจะลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนไม่โผล่มาให้เราเห็นแบบเต็มๆสักเท่าไหร่นักถ้าเราจะได้เห็นลูเกียแบบเต็มๆตาก็ต้องเป็นตอน The Mystery is History EP ที่ 220 ในตอนนี้พวกซาโตชิกำลังเดินทางตามหาโปเกมอนลึกลับและพวกเขาก็ได้ไปพบกับเพื่อนเก่าอย่างฮิโรชิซึ่งพวกซาโตชิและฮิโรชิก็ได้ไปเจอกับเด็กหนุ่มชาวเกาะโอซามุและเด็กหนุ่มคนนี้ก็เป็นเพื่อนกับลูกของลูเกียที่ชื่อว่าซิลเวอร์และเมื่อแก๊งร็อกเก็ตที่ไม่ใช่พวกสามฮา อย่างยามาโตะและโคซาบุโร่รู้เรื่องนี้เข้า พวกเขาจึงวางแผนจะจับลูกของลูเกียเพื่อล่อให้แม่ของมันออกมา และเมื่อตัวแม่ออกมา มันก็โมโหโกรธจัดเลยครับ แต่แล้วด้วยพลังพระเอกของพี่ชิ ลูเกียจึงยอมสงบลงไม่ทำร้ายพวกซาโตชิ หลังจากจัดการพวกแก๊งร็อกเก็ตลงได้ สุดท้ายก็จบแบบ happy ส่วนในตอนนี้เองพี่ชิก็ได้เข้าใกล้ลูเกียมาอีกขั้น แต่ถ้าเป็นใน The Movie ตอน The Power of One ที่ออกฉายในปี 2000 ก็จะได้เห็นความสนิทสนมของพี่ชิกับลูเกีย แต่ความจริงแล้วลูเกียจากในโปเกมอน The Movie ตอนนี้ออกฉายก่อนที่มันจะปรากฏตัวใน Original Series ซะอีกนะครับก็ถ้าเนื้อเรื่องมันเชื่อมต่อกันซาโตชิกับลูเกียก็น่าจะต้องรู้จักกันแล้วล่ะครับแต่อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันแน่ๆและจากใน The Movie ซาโตชิก็จะได้ขี่หลังของลูเกียผู้ช่วยการสงบศึกของนกเทพทั้ง 3 ตัวใน gen ที่ 1 แล้วซาโตชิก็ได้ยินเสียงของลูเกียพูดคุยกับเขาผ่านกระแสจิตอีกด้วย นอกจากใน The Movie แล้วใน Pokemon Journeys EP ที่ 2 ซาโตชิก็ได้ขึ้นไปอยู่บนหลังของลูเกียพร้อมกับโกโดยบังเอิญจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ซาโตชิและโกได้รู้จักกัน จากนั้นลูเกียก็พาทั้งสองคนบินชมนกชมไม้ชมใต้น้ำอย่างสนุกสนาน ก็ทั้งสื่อสารผ่านกระแสจิตกับลูเกียได้ ไหนจะเคยเจอกันหลายครั้ง ไหนจะได้ขี่หลังลูเกียบินไปนู่นนี่นั่นโน้นนี้ ก็โอกาสทองในการจับโผล่มาบ่อยสักขนาดนี้ ก็ไม่รู้ว่าที่พี่ชิไม่ยอมจับเทพ เพราะว่าปูทางให้โกเป็นคนจับหรือเปล่า ตัวที่ 4 ลาทิอัส ชื่อญี่ปุ่นลาทิอัส โปเกมอนอนันต์ประเภทมังกรพลังจิต มันเป็นโปเกมอนเทพรองหรือ Sub Legendary โปเกมอนใน gen ที่ 3 มันมีความเฉลียวฉลาดมาก สามารถสื่อสารกับมนุษย์ผ่านกระแสจิตได้ มันสามารถหักเหแสงจากลำตัวเพื่อซ่อนรูปลักษณ์ทำให้ผู้คนมองไม่เห็น และยังมีพลัง Sight Sharing ที่จะทำให้ผู้คนรอบๆมองเห็นสิ่งที่มันเห็นได้ โดยลาทิอัสเปิดตัวครั้งแรกใน The Movie ตอน Pokemon Heroes Latios and Latias ในตอนนี้ซาโตชิและคาซึมิได้เข้าร่วมการแข่งขันโปเกมอนน้ำ Racing เป็นงานที่จัดขึ้นที่แม่น้ำของเมืองอัลโทมาเรจากการแข่งขันนี้ซาโตชิได้กระเด็นไปจะโดนกำแพง แต่ก็มีอะไรบางอย่างมารับซาโตชิไว้ไม่ให้กระแทกกำแพง และซาโตชิก็เด้งร่วงน้ำแทน ซึ่งทั้งลาทิอัสและลาทิออสอาศัยอยู่ที่ Secret Garden ของเมืองนี้ พวกมันทั้งสองเป็นผู้พิทักษ์ของโซดิลและเป็นสัญลักษณ์ของเมืองถึงขนาดมีรูปปั้นกันเลยทีเดียว ลาทิอัสเป็นโปเกมอนที่เชื่องมาก ไม่ชอบการต่อสู้และขี้กลัว และดูเหมือนว่ามันจะชอบซาโตชิ มันอยากที่จะเล่นกับเขาตลอดเวลา บางครั้งมันก็ใช้พลังการหักเหแสง แปลงร่างเป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าเบียนก้ามาเล่นกับซาโตชิ จากในตอนนี้แน่นอนว่าก็ต้องมีวายร้ายมาป่วนอยู่แล้ว ซึ่งวายร้ายในตอนนี้ก็คือคู่หูสมาชิกแก๊งร็อกเก็ตอย่างแอนนี่และโอ๊กลี่ พวกเขาพยายามที่จะครอบครองควบคุมโซดิลจนอาจจะทำให้เมืองอัลโตมาเล่ต้องจมน้ำแล้วพระเอกอย่างซาโตชิจะอยู่เฉยได้ยังไง เขาก็ต้องหาทางช่วยอยู่แล้ว โดยในระหว่างที่ซาโตชิร่วมมือกับพวกคู่หู เขาก็ได้กอดลาทิอัสและได้ร่วมกันต่อสู้โดยใช้ลาทิอัสบินลากเขาไป และที่สำคัญเลยคือลาทิอัสที่ได้แปลงร่างเป็นเด็กผู้หญิง ถึงขั้นมาจุ๊บซาโตชิเชียวนะครับ ซึ่งพี่ชิของเราก็ไม่น่าจะเขินอายอะไรเท่าไหร่นะตามสไตล์พระเอกเด็ก10ขวบแต่เขาก็ stun ไปพักหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าซาโตชิสนิทกับลาทิอัสสักขนาดนี้แต่มันก็ชอบซาโตชิด้วย ถ้าเป็นมอนทั่วๆไปที่ไม่ใช่เทพพี่ชิของเราก็คงจะชวนมาเข้าทีมแล้ว แต่นี่เป็นมอนเทพเขาก็เลยต้องปล่อยให้ลาทิอัสอยู่คอยปกป้องโซดิลที่เมืองอัลโตมาเล่ต่อไป ตัวที่5 แอร์เซลฟชื่อญี่ปุ่นอักนอมโปเกมอนแห่งความตั้งใจประเภทพลังจิต เป็นโปเกมอนเทพรองใน gen ที่ 4 มันสามารถถอดจิตออกจากร่าง และกลับเข้าร่างได้ตามต้องการ มันอาศัยอยู่บริเวณก้นทะเลสาบเพื่อรักษาสมดุลของโลก มันสามารถควบคุมความตั้งใจของคน หรือเข้าไปในจิตใจของคนคนนั้นได้ อักนอมเปิดตัวครั้งแรกในตอน Pruning a Passer of Pals Pokemon Diamond and Pearl EP ที่ 78 โดยในตอนนี้ซาโตชินอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย เฮ้ยไม่ใช่ เขาก็เลยไปเดินเล่นแถวๆทะเลสาบเวเลอร์ และเขาก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นโปเกมอนปริศนาแวบหนึ่งก็แบบนี้แหละครับ การเปิดตัวครั้งแรกของพวกเทพก็มักจะยังกักกักไม่ให้เราเห็นแบบเต็มๆ ซึ่งเราจะได้เห็นอักนอมแบบเต็มๆได้ในตอน The Nest of the Tree EP ที่ 151 ในตอนนี้เทพรองใน gen ที่ 4 ทั้ง 3 ตัว อักนอม เอมริสและยุกซี่ได้เข้าฝันซาโตชิ ทาเคชิ และฮิคาริเพื่อเตือนถึงภัยร้ายที่จะเกิดขึ้น ซึ่งอักนอมก็ได้เลือกเข้าฝันซาโตชิ โดยที่ภัยร้ายที่จะเกิดขึ้นก็มาจากแก๊งวายร้ายใน gen ที่ 4 อย่างแก๊งกาแล็กติกนี่แหละครับ โดยพวกเขาได้จับตัวอักนอมไปได้สำเร็จก็รอให้เทพอีก 2 ตัวโผล่ออกมา แล้วก็ได้ผลครับพวกเขาจับเทพรองใน gen ที่ 4 ได้ครบทั้ง 3 ตัว และพวกเขาก็ได้ใช้ Red Chain ฝังไว้ที่หน้าผากของเทพทั้ง 3 เพื่อควบคุมพวกมันในการปลุกโปเกมอนในตำนานอย่างเดียวก้าและพาวเกียให้ตื่นขึ้น แต่แล้วซาโตชิก็ได้ทำลาย Red Chain ที่ควบคุมอักนอมได้สำเร็จ และเมื่อเทพทั้ง 3 ได้รับการช่วยเหลือ พวกมันจึงต้องร่วมมือกันเพื่อส่งเดียวก้าและพาวเกียให้กลับไปยังมิติอื่น แล้วเราก็จะได้เห็นความผูกพันของซาโตชิกับอักนอมที่เขาสามารถรับรู้ถึงความเจ็บปวดของมัน ไหนจะอุ้มอักนอมไว้ในอ้อมแขน ไหนจะส่งพลังใจให้อักนอมไปต่อสู้ แล้วก็คอยรับเมื่ออักนอมได้รับบาดเจ็บกลับมา ก็ถ้าเราไม่มองว่าอักนอมเป็นโปเกมอนเทพนึกว่าซาโตชิสั่งโปเกมอนตัวหนึ่งของเขาให้ไป battle เลยนะครับฉากตัดมาให้เราเห็นสักขนาดนี้ก็ถ้าพี่ชิของเราคิดจะจับอักนอมก็อ่อนแรงในอ้อมแขนของเขาสักขนาดนั้น แค่เอาบอลมาแปะก็คงจะจับได้แล้วละมั้งครับ ตัวที่ 6 วิกทินี่ชื่อญี่ปุ่นวิกทินี่โปเกมอนแห่งชัยชนะประเภทพลังจิตไฟ เป็นโปเกมอนมายาหรือ mythical โปเกมอนแห่ง gen ที่ 5 ว่ากันว่าวิกทินี่จะนำชัยชนะมาสู่เทรนเนอร์ที่ได้เป็นเพื่อนกับมัน มันสามารถสร้างพลังงานไม่จำกัดภายในตัวของมัน และสามารถแบ่งพลังงานให้กับผู้อื่นด้วยการสัมผัส และมันก็สามารถส่งนิมิตไปยังผู้คนได้อีกด้วยวิกทินี่เปิดตัวครั้งแรกใน The Movie ตอน White Victini and Zekrom หรือ Black Victini and Reshiram คุณอาจจะงงว่าทำไมผมใช้คำว่าหรือ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ตอนเดียวกันนะสิครับ โดยนี่เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ซีรีส์ภาพยนตร์ที่ได้ออกมา 2 เวอร์ชันที่แตกต่างกัน ครั้งหนึ่งวิกทินี่เคยอาศัยอยู่ร่วมกับพระราชาแห่ง Kingdom of the Well และเมื่อพระราชาสู่ขิตวิกทินี่ก็ไม่สามารถออกไปนอกกำแพงของปราสาทที่มี barrier ล้อมรอบเอาไว้ได้ และในช่วงเวลาหลายพันปี ก็ได้มีเมืองเกิดขึ้นรอบๆ อย่างเมืองไอด็อกทาวน์วิกทินี่จึงกลายเป็นตำนาน และเป็นที่รู้จักในฐานะเทพผู้พิทักษ์เมือง ซึ่งผู้คนภายในเมืองก็มีไม่กี่คนที่เชื่อว่าวิกทินี่มีอยู่จริง แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็ให้ไปถามพระเอกของเราดูครับ เพราะเขานี่แหละครับคือผู้ที่จะได้เจอมอนเทพที่หลากหลาย รวมไปถึงวิกทินี่ในตอนนี้ด้วยเช่นกัน เมื่อซาโตชิได้พบกับวิกทินี่เขาก็ได้แบ่งขนมให้วิกทินี่ได้สอนวิธีกินว่าต้องอ้ำเข้าปากแล้วใช้ฟันด้านล่างขวาเอียงทำมุม 45 องศาถึงจะกินขนมอร่อย เฮ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้น แล้วจากนั้นซาโตชิก็เล่นสนุกกับวิกทินี่เลยล่ะครับ ทั้งวิ่งเล่นสาดน้ำต่างๆ นานา แล้วซาโตชิที่เห็นว่าวิกทินี่ถูกขังอยู่ใน barrier ของปราสาท เขาจึงสัญญาที่จะพาวิกทินี่ออกไปสู่โลกกว้างให้ได้ แล้วในตอนท้ายวิกทินี่ก็สามารถออกมาด้านนอกกำแพงของปราสาทได้สำเร็จ มันยังชู2นิ้วสู้ๆด้วยความดีใจ แล้วก็บอกลาซาโตชิบินหายไป และนี่ก็เป็นอีกตัวที่สนิทกับซาโตชิทั้งเล่นด้วยกันแล้วช่วยกันสู้ จนทำความตั้งใจได้สำเร็จ ก็ถ้าพี่ชิของเราคิดจะจับก็คงไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับวิกทินี่เองก็อยากออกไปท่องโลกกว้างอยู่แล้วด้วย แต่ด้วยบทของพระเอกที่ต้องล้มลุกคลุกคลานจนกว่าจะได้เป็นแชมป์ถ้ามีมอนเทพมันก็จะดูเก่งเกินไปหน่อยละมั้งครับ ตัวที่ 7 เซครอมชื่อญี่ปุ่นเซครอมโปเกมอนดำสนิทประเภทมังกรไฟฟ้า เป็นโปเกมอนเทพหลักแห่ง gen ที่ 5 เซครอมมีหางทรงกรวยขนาดใหญ่เปรียบเสมือนเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า โดยที่มันจะใช้หางสร้างพลังงานในการโจมตี หรือปล่อยสนามต่อต้านแรงโน้มถ่วงออกมาเพื่อให้เซครอมบินได้ มันมักจะซ่อนตัวอยู่ตามกลุ่มเมฆ มันสามารถทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดในหลายพื้นที่ได้ โดยเซครอมเปิดตัวครั้งแรกในตอน In the Shadow of Zekrom Pokemon Black and White EP ที่ 1 โดยในตอนนี้ซาโตชิและปิกาจูเพิ่งจะมาถึงภูมิภาคใหม่อย่างภูมิภาคอิชชูแล้วซาโตชิก็ได้ไปเห็นกลุ่มเมฆพายุสีดำขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้น แล้วก็มีโปเกมอนปริศนาตัวสีดำขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วมันก็ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าสีน้ำเงินอันรุนแรงออกมาจากร่างกายแล้วก็บินหายไป ซึ่งพิชิของเรากับปิกาจูที่อยู่บริเวณนั้นโดนเข้าไปเต็มๆเลยครับปิกาจูที่ได้รับพลังงานไฟฟ้าของเซครอมเข้าไปนั้นทำให้พลังงานมันเยอะเกินจนผิดปกติทำให้ซาโตชิพ่ายแพ้ให้กับเทรนเนอร์มือใหม่อย่างชูตี้หรือการที่ปิกาจูโดนสายฟ้าของเซครอมเข้าไปก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปิกาจูมันเก่งอย่างในทุกวันนี้ก็เป็นได้กลับมาที่เซครอมของเราถ้าจากในตอนนี้ก็จะเห็นแค่แวบเดียวในตอนต้นเท่านั้นแหละครับเราจะได้เห็นเซครอมแบบเต็มๆตาใน The Movie ตอนเดียวกับเจ้าวิกทินี่ในข้อที่แล้วซึ่งตัวร้ายจากในตอนนี้ก็คือดามอนเขาได้วางแผนที่จะจับวิกทินี่และควบคุมพลังของมันจึงทำให้เมืองไอน์ด็อกชาวต้องพบกับหายนะแต่แล้วด้วยความตั้งใจจริงอุดมคติเอาง่ายๆก็คือความพระเอกของซาโตชิเขาได้โน้มน้าวให้โปเกมอนในตำนานเซครอมช่วยหยุดแผนการของดามอนและแน่นอนด้วยความเป็นเทพเซครอมก็ต้องยอมช่วยเหลืออยู่แล้วซึ่งเราก็ได้เห็นพี่ชิของเราเกาะอยู่บนหลังของเซครอมอย่างเท่ไปเลยล่ะครับมีการทำสายตาดุดันเหมือนกันด้วยปิกาจูเองก็ไม่น้อยหน้าก็นี่แหละครับได้เกาะอยู่บนหลังเทพอีกแล้วครับท่านหรือถ้าวัดด้วยฝีมือถ้าจะ battle ก่อนค่อยจับพี่ชิเองก็ไม่น่าจะสู้กับเซครอมได้แต่ถ้าเอาความสนิทเป็นตัววัดเซครอมก็เป็นอีกตัวที่ยอมเปิดใจให้กับความพระเอกของซาโตชิก็ถือว่ามีโอกาสสูงถ้าพี่ชิของเราจะใช้ความสนิทในการชวนเข้าร่วมทีมตัวที่8ชาปูโคโคชื่อญี่ปุ่นคาปูโคเคโคโปเกมอนเทพประจำถิ่นประเภทไฟฟ้า fairy เป็นโปเกมอนเทพรองใน gen ที่ 7 มันถูกเรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งเกาะเมเลเมเล่มันขึ้นชื่อเรื่องการปกป้องบ้านเมืองมีความอยากรู้อยากเห็นมากบางครั้งมันก็อาจจะมาเล่นหรือต่อสู้กับคนหรือโปเกมอนที่มันสนใจโดยเจ้าคาปูโคเคโคเปิดตัวครั้งแรกในตอน Alola to New Adventure ตอนแรกของซีรีส์ภาค Sun and Moon จากในตอนนี้คาปูโคเคโคไล่ตามซาโตชิกับปิกาจูไปแต่พี่ชิของเราก็ยังจะไม่เห็นคาปูโคเคโคนะครับซึ่งเขาจะได้เห็นมันใน EP ต่อมาแต่ซาโตชิก็ยังไม่รู้จักว่ามันคือตัวอะไรเขาจึงนำมันไปเล่าให้ด็อกเตอร์และเพื่อนๆฟังและแล้วก็สรุปได้ว่าโปเกมอนที่พี่ชิเจอก็คือเจ้าคาปูโคเคโคนี่เองและในช่วงท้ายซาโตชิก็ได้พบกับคาปูโคเคโคแบบเต็มๆ2ตาแล้วมันก็ได้มอบ C-Ring สำหรับติดตั้ง Electrium Z ให้กับซาโตชิคาปูโคเคโคมีความตั้งใจที่จะทดสอบพลังของตัวเองมันต้องการที่จะท้าสู้กับซาโตชิจนในตอนต่อไปคาปูโคเคโคถึงขั้นขโมยหมวกของซาโตชิแล้วไปรออยู่ที่กลางป่าเพื่อให้พิชิวิ่งตามมาแล้วจะได้สู้กับมันพอเริ่มการ battle ไปได้สักพักคาบูโคเคโคเห็นว่าซาโตชิน่าจะยังเก่งได้มากกว่านี้มันก็เลยมอบ Electrium Z ให้กับซาโตชิเพื่อให้ซาโตชิได้ใช้ท่าไม้ตาย Z Move และเมื่อพิชิใช้ท่าไม้ตาย Z Move ได้เขาจะรอช้าทำไมล่ะครับเขาก็เลยให้ปิกาจูใช้ท่าไม้ตาย Z Move ไปเลยสิครับและผลของท่านี้ทำให้เกิดแรงระเบิดตู้แต่เจ้าคาปูโคเคโคก็ยังป้องกันตัวเองไว้ได้ด้วยชุดเกราะของมันจึงทำให้มันไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยหลังจากตอนนี้คาบูโคเคโคก็ยังมาท้าสู้กับซาโตชิอีกครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องสนุกของมันและตอนที่พีคเลยก็คือมันได้ไปขอเข้าทีมของดรคุกคุยในการแข่งขันเพื่อที่จะได้ต่อสู้กับซาโตชิก็จากที่กล่าวมาทั้งหมดคาบูโคเคโคดูเหมือนว่าจะชอบพิชิเอามากๆเลยนะครับก็ทั้งมอบ C-Ring และ Electrium Z ให้และมาท้าสู้บ่อยๆแถมยังขโมยหมวกและที่สำคัญพิชิของเราต่อสู้ชนะคาปูโคเคโคในแมตช์สุดท้ายด้วยนะครับก็น่าเสียดายถ้าการต่อสู้นั้นเป็นการเจอกันตามป่าพิชิของเราเอาชนะโปเกมอนเทพได้ทั้งทีก็น่าจะมีโอกาสจับมันได้อยู่เหมือนกันนะครับและตัวสุดท้ายของเราในวันนี้เป็นโปเกมอนเทพหลักใน gen ที่ 7 โซกาเลโอชื่อญี่ปุ่นโซกาเลโอโปเกมอนสุริยันประเภทพลังจิตเหล็กเป็นที่รู้จักกันในชื่อสัตว์ร้ายที่กลืนกินดวงอาทิตย์มันได้รับการยกย่องในฐานะทูตแห่งดวงอาทิตย์มาตั้งแต่สมัยโบราณโซกาเลโอจะอยู่ในอีกโลกหนึ่งและมันจะกลับมาเมื่อตาที่ 3 ของมันเปิดขึ้นร่างกายของมันบรรจุพลังงานจำนวนมากและจะเรืองแสงเมื่อมันเคลื่อนไหวแสงจ้าที่ส่องออกมาสามารถทำให้เวลากลางคืนดูเหมือนกลางวันได้โซกาเลโอเปิดตัวครั้งแรกในตอน A Dream Encounter Pokemon Sun and Moon EP ที่ 4 โดยที่มันได้โผล่มาในความฝันของซาโตชิพร้อมกับเทพหลักใน gen ที่ 7 อีกตัวอย่างลูนาล่าและในตอนเช้าเมื่อซาโตชิตื่นขึ้นแล้วกำลังจะไปโรงเรียนเขาก็ได้เจอกับคาปูโคเคโคที่นำทางเขาให้ไปหาอะไรสักอย่างและแล้วก็ได้ไปพบกับร่างแรกของโซกาเรโอที่นอนหลับอยู่มันมีชื่อว่าคอสมอกโปเกมอนเนบิวล่าประเภทพลังจิตซาโตชิจึงได้นำคอสมอกไปโรงเรียนด้วยและลิเลียก็เป็นคนตั้งชื่อคอสมอกให้ว่าโฮชิกุโมจังจากนั้นเขาก็ได้พาไปพบกับลูซามิเนะแม่ของลิเดียและเหล่าผู้ช่วยซึ่งพวกเธอก็ได้สรุปว่าคอสมอกตัวนี้อาจจะเป็นอัลตราบีสลูซามิเนะจึงขอรับคอสมอกไว้ที่เอเธอร์พาราไดส์แต่ซาโตชิปฏิเสธและตั้งใจจะดูแลคอสมอกเอาไว้เองและโฮชิกุโมะก็ได้อยู่ในการดูแลของซาโตชิเป็นต้นมาโดยส่วนมากแล้วมันก็มักจะหลับอยู่ในกระเป๋าของซาโตชิเบียดกับเจ้าโมคุโร่นั่นแหละครับและเมื่อเวลาผ่านไปจนมาถึงตอน Baba's Revenge EP ที่ 50 เจ้าโฮชิกุโมะก็ได้พัฒนาร่างไปเป็นคอสโมมโปเกมอนโปรโตสตาร์ประเภทพลังจิตและแล้วมีมก็ได้ถือกำเนิดขึ้นคอสโมมที่มีน้ำหนักตัวสูงถึง 999.9 กิโลกรัมแต่พี่ชิของเราถือได้สบายๆซะงั้นหลังจากตอนนี้เจ้าคอสโมมก็ได้พัฒนาร่างไปเป็นโซกาเลโอในตอน Revealing the Stuff of Legend EP ที่ 52 หลังจากที่มันได้พัฒนาร่างมาเป็นโซกาเลโอแล้วซาโตชิก็เดินเอาขนมมาให้เขาอยากจะรู้ว่าเจ้าโปเกมอนขี้แงในร่างแรกที่พัฒนามาเป็นเทพสุดแกร่งตัวนี้ได้แล้วจะยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่าและใช่ครับยังเหมือนเดิมโซกาเลโอกินขนมจากมือพี่ชิแล้วก็แลบลิ้นเลียหน้าพี่ชิเราอย่างกับสุนัขเลยแหละครับแล้วจากนั้นโซกาเลโอก็ให้พวกซาโตชิขึ้นขี่บนหลังแล้วสร้าง Ultra Wormhole เพื่อเข้าไปหยุดแผนการของลูซามิเนะแม่ของลิเลียและเมื่อทำสำเร็จทุกอย่างกลับเป็นปกติโซกาเลโอก็ได้บอกลาซาโตชิแล้วก็เดินทางกลับไปยังอัลตราสเปซเพื่อไปพบกับเหล่าอัลตราบีสตัวอื่นๆก็ด้วยความสนิทนี้ที่เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ยังเป็นร่างแรกจอมขี้แงจนเติบโตมาเป็นเทพร่างสุดท้ายจากในข้อมูลก็ได้รวมมันเอาไว้ในแอชโปเกมอนหรือโปเกมอนของซาโตชิเชียวนะครับแต่ถูกจัดอยู่ในหมวดย่อยว่า Travel With คือร่วมเดินทางไปด้วยกันเท่านั้นไม่ถูกจับเข้า Monster Ball แต่มันก็น่าคิดนะครับถ้าพี่ชิของเราต้องการที่จะจับโซกาเลโอเอาไว้ใน Monster Ball จริงๆความจริงก็ไม่น่ายากนะครับด้วยความที่อยู่ด้วยกันมานานและสนิทกันขนาดนี้ถ้าพี่ชิของเราขอให้ร่วมเดินทางไปด้วยกันต่อก็อาจจะเป็นไปได้แต่แล้วท้ายที่สุดเขาก็ต้องยอมปล่อยให้โซกาเลโอไปอยู่ในที่ของมันเหมือนเทพตัวอื่นอยู่ดีจบแล้วครับกับเหล่ามอนเทพที่ซาโตชิมีโอกาสสูงที่จะจับหรือดูๆไปแล้วนึกว่าเป็นโปเกมอนของซาโตชิซะอีกทุกท่านคิดว่าถ้าพี่ชิของเราจับโปเกมอนเหล่านี้ได้มันจะเป็นยังไงหรืออยากให้พี่ชิของเรามีเทพตัวไหนหรือมีตัวอื่นที่มีโอกาสที่จะจับได้นอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับและถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า